สวัสดีตอนเช้าทุกคนนะครับ วันนี้ ได้มีโอกาสอาบน้ำแล้วก็มาทำคลิปแบบนี้รู้สึกตื่นเต้นมาก จากที่เคยตื่นมาแล้วก็เน่าๆแล้วก็มาทำคลิปเลย วันนี้จะมาพูดถึงหูฟัง True Wireless สอง ตัวนะครับ นั่นก็คือตัว Airpod2 นะครับ แล้วก็ตัว Mpow x5.1 นะครับ สอง ตัวนี้ผมจะมาแนะนำว่าถ้าเกิดคุณมีงบจำกัด คุณเลือกตัวไหนก็ได้ เอางี้ดีกว่า วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดคุณมีผลิตภัณฑ์ของ Apple ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad MacBook หรือ Mac ตั้งโต๊ะ คุณจำเป็นจะต้องมี AirPods ไหม ไม่ว่าจะเป็น Airpod สอง หรือ AirPods Pro นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแถลงไข แต่ทีเนี้ยถ้าจะมาตัวเดียว มันก็อาจจะไม่เห็นภาพผมก็เลยพาน้องใหม่มานะครับ นั่นก็คือตัว Mpow x5.1 มาด้วยนะครับ อันนี้ Airpod สอง นะ อันนี้ Airpod สอง Mpow x5.1 สอง ตัวนี้มีความแตกต่างกันยังไง เรื่องแรกในเรื่องของราคา ราคาของ Airpod สอง นะครับ อยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาท ส่วนราคาของ Mpow x5.1 อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท สาม เท่าของ Airpod สอง นะครับ แต่ทีนี้มันก็อาจจะบอกไม่ได้ว่า มันคุ้มราคาไหม เสียงมันเป็นยังไง มันดีไหม มันต่อเสถียรไหม อันดับแรกมาดูเรื่องเสียงกันก่อน เสียงนะครับ ผมถ้า สอง ตัวนี้นะอ่าลืมบอกไปนิดนึง ไอ้ตัว Airpod สอง นะครับ มันจะเป็น earbud earbud คือมันไม่ได้เข้า in ear แต่ถ้าเกิดเป็น Mpow x5.1 มันจะเป็น in ear นะครับ มันจะเป็น in ear ก็คือสอดเข้าไปในรูหูปั๊บ ไม่มี เอ เอ็น ซี ไม่มีระบบ noise cancelling นะครับ แต่คุณสามารถเลือกจุกให้พอดีกับหูฟังของคุณได้ ผมเลือกแบบไซส์เล็กสุด เพราะว่าเป็นคนหูเล็กอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวสวมใส่ให้ดู อันนี้ Airpod สอง อันนี้ อันนี้ Mpow x5.1 อย่างนี้เป็น ear เป็น in ear อันนี้เป็น earbud นะครับ เรื่องเสียงผมให้ตัว Mpow x5.1 ชนะไปนะครับ เพราะว่าด้วยเป็น in ear แล้วก็มีจุกที่กันเสียงรอบข้างได้ ผมว่ากันได้ดีพอสมควรนะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมลองใส่ไปบนรถไฟฟ้าไปเดินตลาดเดินรอบข้าง กันได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นถือว่าเยอะมากนะครับ แต่ก็ยังมีเสียงเล็ดลอดให้พอได้เราได้ไหวตัวทันถ้ามีรถมาข้างหลัง หรือมีเพื่อนเรียกอะไรอย่างเงี้ย ยังพอทำได้อยู่ก็ถือว่าดีนะครับ ระดับนี้โอเคแล้ว ทีนี้ตัว Airpod สอง ถ้าคุณใส่ไปในรถไฟฟ้าหรือเดินข้างถนนหรือไปตลาด คือมันฟังแทบไม่ค่อยได้ยินน่ะ คุณจะต้องเร่งเสียง พอคุณเร่งเสียงไปปั๊บ ปัญหามันก็คือคุณจะเจ็บแก้วหูอะฟังไปนานๆมัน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 จะเริ่มปวด เพราะว่าคุณเปิดเพลงเสียงดังเกินไป แต่ว่าเสียงดีกว่าตัวสายหูฟังที่แถมมากับ Apple นะครับ ที่มันเป็นแบบมีสายอะมันจะเสียงดีกว่านะครับ เบสมามากกว่า เสียงกลางกำลังดี เสียงแหลมก็กำลังดี ไม่แหลมโดดเหมือนหูฟังที่มีสายที่แถมมากับ Apple รุ่นก่อนๆนะครับ อันนี้ confirm แต่ว่า Mpow x5.1 ยกนี้ชนะไป มาดูในส่วนที่สอง เรื่องอะไรบ้างผมจำไม่ได้ผมต้อง <laughs> คือต้อง list มาเป็นข้อๆคือมันจำไม่ได้จริงๆ การเชื่อมต่อ การเชื่อมต่อตอนแรกเนี่ยตัว Airpod สอง มาใหม่ๆเนี่ยเชื่อมต่อดีมาก เปิดปุ๊บติดปั๊บ เปิดปุ๊บติดปั๊บ หันหลังเปิดยังติด เดินเข้าห้องน้ำยังติด ห่างออกไป สิบ เมตรยังติด ระยะเวลาผ่านไปประมาณปีหนึ่ง บลูทูธเขาเริ่มล้า เขาเริ่มเหนื่อย เข้าใจเขานะครับว่าเขาคงมีชีวิตยืนยาวมานานแล้ว ก็ตามสภาพนะครับ การตกที่สูงที่สุดของผมนะครับ ตกประมาณสัก เจ็ดสิบ เซน แล้วมีเคสกันกระแทก อย่าเรียกว่าเคสกันกระแทกดีกว่า เป็นเคสอ่าติ้งตองนะครับ ที่มันเหมาะกับหน้าอย่างผมนี่แหละ เคสตัวนี้อยู่ซับแรงกระแทกได้หน่อยหนึ่งผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับตัว AirPods นะครับ จากการตกครั้งนั้นนะ แต่ว่าผมยังไม่มั่นใจกับหูฟัง AirPods ของคนอื่นเหมือนกันนะครับ ยังไม่เคยมีการสอบถาม เพราะว่าผมยังไม่รู้ว่ามีใครใช้บ้าง ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีใช้และซื้อมาประมาณหนึ่งปีก็ลองสังเกตดูนะครับว่า AirPods ของคุณน่ะมันต่อช้าลงไหมวิธีการต่อช้าคือสมมติคุณเปิดฝาแล้วคุณหยิบหูฟังมา ยังไม่ pairing นะ เนี่ย pair ละ ประมาณ สาม วิ ถึงจะ pair บางทีเปิดมาก็ไม่ pair คือต้องหยิบหูฟังแล้วใส่เคสแล้วก็เปิดใหม่อีกรอบหนึ่งอะประมาณเนี้ย บางที สาม ครั้งอะยังไม่ติดอะผมไม่แน่ใจว่าเป็นกับซอฟต์แวร์ iOS สิบสี่ หรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า คือผมไม่มั่นใจนะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัว หรือว่าผมทำตกก็ยังไม่มั่นใจ คุณผู้ชมก็ต้องลองไปหาข้อมูลดูดีๆนะครับ ส่วน Mpow x5.1 ก็เคยตกเหมือนกัน ตกก็ประมาณสัก ห้าสิบ เซน หกสิบ เซน อันนี้ก็เป็นเคสเขานะครับ เคสเป็นงานที่ดีมาก คืองานดีอะราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ เปิดปุ๊บติดปั๊บ เปิดยังไงก็ติด น้อยครั้งมากประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ อะที่จะไม่ติด ที่คุณจะเจอแจ็คพอตจริงๆที่จะไม่ติด อันนี้มันจะเป็นทริปของผมเองนะ ผมก็เคยเปิดไม่ติดเหมือนกันนะ บางที pair หูฟังข้างเดียวคือหูซ้ายนะครับ หูหูขวาไม่ติด เทคนิคของเขานะครับ ตอนแรกผมเกือบจะเกือบจะทำเรื่องเคลมไปแล้วแหละ เดี๋ยวผมบอก trick วิธีง่ายๆ เปิดฝาปั๊บ เอานิ้วกดก่อน กดเบาๆนะครับ เหมือนกดให้แม่เหล็กเขาติดลงไปอ่ะ แล้วเขาเหมือนเขาจะกระตุ้นให้เขาตื่นอ่ะนะครับ กดลงไปประมาณสักหนึ่งวิสองวิก็ได้ แล้วค่อยหยิบใส่หู มันก็จะแพ้คุณโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะถ้าเกิดคุณเปิดฝาแล้วหยิบใส่เลยอย่างเงี้ย ผมรับประกันแน่นอนว่ามันก็ไม่ค่อยติด ไม่แน่ใจว่าระบบแม่เหล็กของเขาอาจจะดูดไม่เท่าตัว AirPods นะครับ เขาก็เลยเหมือน ขั้วมันหลวมอะไรประมาณนี้ แต่คืองานดี แต่อาจจะเป็นเทคนิคของเขามั้ง คือผมไม่มั่นใจเหมือนกัน คุณผู้ชมก็ลองไปศึกษาดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะ มาดูเรื่องการกันน้ำ ตัว Airpod สอง ไม่มีตัวเลขออกมายืนยันที่แน่ชัดนะครับว่ากันน้ำระดับไหน แต่ว่าก็มีสำนักข่าวหลายๆสำนักข่าวนะครับที่ออกมาโชว์ว่าสามารถกันน้ำกระเซ็นได้ แต่พนักงานตอนที่ผมซื้อเนี่ยเขาบอกว่าไม่ควรใส่ออกกำลังกาย แต่ว่าที่ผมไปดูรีวิวมานะครับเขาก็บอกว่าน่าจะประมาณน่าจะประมาณ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ถึงห้า ก็คือกันน้ำกระเซ็นได้ใส่ออกกำลังกายได้นิดหน่อย แต่ก็ไม่แนะนำนะครับ แต่ผมใส่ออกกำลังกาย เอ่อ ขอเล่านิดหนึ่งแล้วกัน คือเวลาผมเล่นเวทหรืออะไรเงี้ย ผมจะใส่ตัว Airpod สอง เล่นเวทก่อน เล่นเวทนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันสวมใส่สบาย แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็สลับกันใช้อ่ะ เพราะว่าหูฟัง in-ear เนี่ยที่ถ้าหลายคนมีนะครับ คุณจะมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณใส่ไปสักพักหนึ่งอ่ะ มันมันจะเริ่มแน่น มันจะ คือมันจะมีความรู้สึกรำคาญเนี่ย คือผมจะรำคาญ เล่นเวทเสร็จอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะมาใช้ตัว Mpow เอ็กซ์ ห้าจุดหนึ่ง ตัว in-ear ตัวนี้นะครับ ใส่ในการวิ่งในการทำ High Intensive แบบหนักๆอะไรอย่างเงี้ย หัวสะบัดปับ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 เงี้ย เพราะว่าเขาจะหลุดยาก คือเขาเป็น in-ear เขาก็แบบเข้าหัวมันก็แน่นกระชับแล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเทคนิคเทคนิคของผมนะ อันนี้เป็นอีกข้อนะครับ ถ้าคุณไม่เคยใช้ in-ear มาก่อน แล้วคุณใช้ Airpod สอง เลยอ่ะ คุณจะมีความรู้สึกว่ามันกระชับประมาณนึง แต่ถ้าเกิดคุณซื้อ in-ear มาใช้ หรือคุณเคยใช้ in-ear มาก่อน คุณจะมีความรู้สึกว่า Airpod สอง เนี่ย มันจะร่วงหล่นตลอดเวลา อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมเอง ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่านะครับ มีอีกข้อหนึ่ง ผมเคยใช้ตัว One Om Thing Om Thing One อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผม search ได้ด่วน เป็นหูฟังของมี่ One More Om Thing นะครับ ราคา หกร้อยกว่าบาท ผมซื้อมา หกร้อยอะแหละ เพราะผมไปเห็นที่ช็อปแล้ว แต่ว่าผมซื้อผ่านทางเน็ตมานะครับ อันนั้นใช้ดี เปิดปุ๊บติดปั๊บ เปิดปุ๊บติดปั๊บนะครับ แล้วการจับกระชับของเขา อันนั้นเป็น in-ear นะครับ ไม่มี เอ เอ็น ซี เหมือนกัน คือการสวมใส่จะใส่สบายกว่าตัว Mpow เอ็กซ์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ เอ่อ แต่ว่าเสียงของเขาเนี่ย เขาจะออก คือโทนกลางเขาจะเด่นกว่าย่านอื่นนะครับ แล้วเขาเหมือนเขาจะบวม พอเวลาเบสออกมา มันก็จะเหมือนลูกลูกโตๆบวมๆ Mpow เอ็กซ์ ห้าจุดหนึ่ง คือเบสเขากระชับ คือเสียงดีแหลมกำลังดี อันนี้จะออกโทนเสียงต่ำนะครับ กำลังดี คือทุกอย่างเซตออกมาโอเค ผม happy ผมชอบกับราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าตัว One More Om Thing ตัวนั้นก็ราคา หกร้อยกว่าบาท คุณผู้ชมก็ลองเลือกเอาแล้วกัน ถ้าเกิดไม่มีงบถึงประมาณ Mpow เอ็กซ์ ห้าจุดหนึ่ง ก็ไปเล่นตัว One More Om Thing ได้นะครับ ส่วนก็จะมี อ่ะ ความคุ้มค่า คุณก็เลือกเอาแล้วกันนะครับว่า Airpod สอง ราคา หกพันห้าร้อย บาท กับ mpow X ห้าจุดหนึ่ง ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท คุณจะเลือกอันไหน ถ้าเกิดผมเคยใช้ตัว AirPods มาก่อน แล้วสมมติมันพังมันหาย ผมก็ไม่เลือกซื้อต่อ ผมก็จะซื้อตัวแค่ mpow X ห้าจุดหนึ่ง กับเงินที่เหลือนะครับ ถ้าเกิดผมมีงบพอนะ ผมอาจจะไปซื้อตัวอื่น ที่ไม่ใช่ตัว AirPods อืม ผมเคยใช้มาก่อนอะมันไม่ดี ไม่ดีจริง ตัวนี้ไม่พอใช้ได้ ค่อนข้างจะไม่ดีด้วย แต่ว่าตัว Airpod สอง ไม่ดีนะครับ เวลาคุณคุยโทรศัพท์ได้ยินเสียงชัดเจน นะ สาวกของ Apple พอใส่ AirPods มันก็มีความรู้สึกแบบมันดึงดูดอะความขาวของเขานะครับ ทุกคนก็ชอบความขาว แต่ว่าตัว mpow X ห้าจุดหนึ่ง สีดำๆเขาจะดำอะแต่ว่ามันหล่อ มันเท่ แต่มันไม่ได้ภาพลักษณ์ มันไม่ได้แบรนด์ image คุณก็ต้องเลือกเอานะครับ ความคุ้มค่าผมให้ตัว mpow X ห้าจุดหนึ่ง คุ้มค่ากว่านะครับ ทีนี้มาในส่วนเรื่องของอะไรวะ แต่ผมก็อยากลองตัว ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมาบอกว่าการตัดต่อวิดีโออย่างเงี้ยบางทีคุณก็ใช้หูฟัง True Wireless ในการตัดต่อได้นะ ไม่จำเป็นต้องใช้หูฟังที่มีสายนะครับ เพราะว่าเวลาผมตัดต่อวิดีโอแบบนี้นะครับ ผมก็เอาไปตัดต่อใน iPad หรือ iPhone ก็ได้ มันก็จะมีโปรแกรมดีๆ มันก็จะมีแอปดีๆ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวันหลังนะครับ แล้วก็การอัดวิดีโอแล้วก็อัดเสียงนะครับ ผมอัดแยกนะครับ เพราะว่ากล้องผมไม่มีแจ็คหูไอ้ไม่มีแจ็ค สามจุดห้า ในการเสียบสายลิงก์เข้าไปเลยนะครับ ผมก็ต้องอัดแยกอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเอาไปประกบกันอีกทีหนึ่งแล้วค่อยตัดต่อนะครับ แต่มันง่ายเพราะว่าตัวแอปของเขาดีไซน์ออกมาดี วันหลังถ้าเกิดผมมีเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่าตัดต่อวิดีโอแบบง่ายๆเนี่ยการเอาเสียงแยกเข้าไปกับตัวกล้องเนี่ยเอามา match กันเนี่ยมันง่ายขนาดไหนและใช้หูฟัง True Wireless ในการตัดต่อไม่จำเป็นจะต้องเลือกหูฟังราคาแพงมาตัดต่อนะครับ อันนี้ผม confirm มาแล้วนะครับ ถ้าเกิดผมมีเวลาผมจะมาทำให้ฟังนะครับ